ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man TV Channel นะครับพบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับผม วันนี้ก็นะครับมีสินค้านะครับ มือสองนะครับสภาพดีๆนะครับ ภาพใหม่ๆนะครับ สภาพใช้ได้นะครับผม ตัวนี้เป็น โปรยูโรเทคนะครับตัวด้านล่างนะครับเป็น power amp นะครับโปรยูโรเทคนะครับ รุ่น EU 100 นะครับผมเป็นของยี่ห้อโปรยูโรเทคนะครับ ต่อมาเป็นไมค์ลอยนะครับของชัวนะครับ ของยี่ห้อชัวนะครับ สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ หน้าจอนะครับโฟกัส นะครับหน้าจอนะครับไมค์ชัวนะครับ ตัวนี้เป็นชัวนะครับรุ่น นะครับ UR12 นะครับ UR12 นะครับเดี๋ยวจะให้ดูโหมดนะครับการปรับนะครับของตัวใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับกล้องโฟกัสด้านหลังเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปรับกล้องนะครับ รู้สึกว่าจะโฟกัสเพี้ยนนะครับกล้องตัวนี้ นะครับ ไปจับโฟกัสแต่ด้านหลังเลยนะครับ ใกล้ๆไม่จับ นะครับ อัปเดตเวอร์ชันของโทรศัพท์มานะครับไม่รู้เป็นยังไง นะครับ ไม่กดโฟกัสให้เลย นะครับนี่นะครับปุ่ม นะครับ ปุ่มการปรับโหมดนะครับการย้ายคลื่นความถี่ต่างๆนะครับ ของใหม่นะครับ ตัวใหม่ยังใหม่อยู่นะครับไม่มี รอยนะครับตกหล่นนะครับ ยังสภาพดีนะครับผมนี่นะครับ หัวไม้ไม่มีสนิมนะครับผม ตัวตูดไม้ท้ายไม้นะครับไม่มีร่องรอยการกระแทกนะครับ การใช้งานทั่วไปปกตินะครับผม นี่บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกความถี่นะครับเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ นะครับ ไมค์นะครับ ตัวไมค์มีซองใส่นะครับซองใส่ไมค์นะครับ ก็คือเอาไมค์นะครับ เก็บนะครับที่เก็บไมค์นะครับ ชัวร์นะครับ ยี่ห้อนะครับของไมค์นะครับ การใช้งานทั่วไปก็ปกติทุกอย่างนะครับ เสียงดังฟังชัดรับสัญญาณได้ดีนะครับ ตัวนี้ เสาด้านหน้านะครับ มีชุดย้ายเสานะครับ ชุดย้ายเสา หัวขั้วเสาเป็นแบบ BNC นะครับ แบบ BNC ก็คือสามารถที่จะเอาเสาไว้ด้านหลังก็ได้ไว้ด้านหน้าก็ได้นะครับผมส่วนตัวต่อมานะครับเป็นคอร์สนะครับ คอร์ส2ทางนะครับของ Ce-anCe นะครับผมตัวนี้เป็นของไบคาเนะนะครับผม การใช้งานทั่วไปปกตินะครับ ตัวนี้เป็นของมือใหม่มีตำหนินะครับผม เดี๋ยวราคานะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับ ในคลิปนะครับ ราคาจะลงไว้ในใต้ล่างคลิปให้ท่านไปอ่านดูราคากันนะครับผมตัวไหนขายราคาเท่าไหร่นะครับ ลูกค้า ทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมยังไงก็นะครับรบกวนอ่านนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวไหนขายแล้วหรือตัวไหนยังอยู่นะครับ ผมจะเขียนวงเล็บไว้นะครับ เขียน ชื่อ รุ่นยี่ห้อนะครับ อุปกรณ์ที่ผมลงขายนะครับ ว่าเป็น power amp รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาที่ผมลงไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ราคานั้นไปเลยนะครับ นะครับผมถ้าได้สนใจตัวไหนก็สอบถามมาเดี๋ยวจะให้ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะย้อนแสงนะครับ นิดนึงนะครับ ภาพอาจจะมีน้อยไม่ค่อยสว่างนะครับ นะครับโปรยูโรเทคนะครับ ตัวด้านล่างแล้วก็มาไมค์นะครับ แล้วก็มาคอร์สนะครับ อย่างใช้งานได้ปกตินะครับทุกตัวนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกตัว นะครับ สนใจตัวไหนสอบถามมาได้นะครับผมราคาเดี๋ยวเขียนลงไว้ครับสวยๆงามๆกันไปเลยครับ สินค้ามือสองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและก็รับชมกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ของมือสองใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ